สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเพื่อนบ้านกันอีกสักหนึ่ง อี พี นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามอีกแล้วนะครับ หลังจากที่พวกเขาได้พูดถึงชัชชุอร โมกศรีและอัจฉราพร คงยศ กับการไปร่วมเล่นอยู่ในลีกอาชีพของตุรกี กับสโมสรวอลเลย์บอลซาริเยเบเลดิเยสปอร์ครับ ซึ่งทั้งสองนั้นก็ได้ย้ายไปเล่นอยู่ในลีกตุรกีมาเป็นช่วงเวลาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ และก็ได้ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และก็เคยมีรายชื่อติดหนึ่งในห้าของผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุดให้กับทีมด้วยนะครับ รวมถึงสื่อของตุรกีก็เคยเชิญทั้งสองสาวออกรายการสัมภาษณ์แบบ Exclusive มาแล้วด้วยนะครับ และบ่อยครั้งที่ถูกแฟนๆวอลเลย์บอลทั้งชาวไทยและเพื่อนบ้านพูดถึงอยู่บ่อยๆสำหรับสองนักตบสาวไทยอย่างชัชชุอรและอัจฉราพรนะครับ โดยมีเพจวอลเลย์บอลเพจหนึ่งนะครับของเวียดนามก็ได้พูดถึงทั้งชัชชุอรและอัจฉราพรกับการไปเล่นอยู่ในลีกตุรกีครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของพวกเขากันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนแรกนะครับ มาคอมเมนต์ไว้ว่า ฉันจะเฝ้ารอวันที่มีนักกีฬาของเวียดนามไปเล่นอยู่ในลีกยุโรปบ้าง ความคิดเห็นต่อมานะครับ มาบอกว่าลีกของตุรกีนั้นเป็นลีกที่ดีสำหรับนักกีฬาโดยส่วนใหญ่นั้น นักกีฬาจะถูกผลักดันโดยโค้ชเพื่อให้แสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ นี่เป็นเรื่องที่ดีแก่ตัวนักกีฬามากๆ ความคิดเห็นคนต่อมานะครับ ผู้เล่นทุกคนยกเว้นจีนก็อยากไปเล่นญี่ปุ่นกันทั้งนั้น เพราะว่าพวกเขามีวิธีการฝึกผู้เล่นที่เป็นระบบดีมาก เทคนิคของญี่ปุ่นมักถูกใช้เป็นมาตรฐาน ความคิดเห็นคนต่อมาครับมาบอกว่า ในซีเกมครั้งที่แล้วเวียดนามแพ้ไทยขาดลอยในรอบชิงชนะเลิศ เราเป็นรองแค่ไทยเท่านั้น ถ้าเวียดนามสามารถส่งออกนักกีฬาได้อย่างไทย เราจะไม่แพ้พวกเขา ความคิดเห็นคนต่อมาครับมาคอมเมนต์ว่า ลีกตุรกีมีการแข่งขันที่สูง ถ้าซีทีจะไปเล่นที่นั่นมันจะเหมาะสมกับเธอหรือไม่ ความคิดเห็นคนถัดมานะครับ มาคอมเมนต์ว่า ชัชชุอรกับอัจฉราพร ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาในการจบสกอร์ในบางครั้ง อาจจะเป็นเพราะมือเซตที่ยังไม่สามารถเข้ากันได้ ความคิดเห็นต่อมาครับ มันยากที่จะยกระดับความสำเร็จในรายการนานาชาติได้อย่างที่ไทยทำได้ ในเวลานี้เวียดนามยังไม่สามารถก้าวผ่านแม้แต่ในระดับอาเซียน การพัฒนาของผู้เล่นไทยเหล่านี้ มันยังคงทำให้ทีมในอาเซียนยากที่จะตามพวกเขาได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ หก ผู้เล่นชุดใหม่ของทีมชาติไทยไปทัวร์ตุรกีและญี่ปุ่นกันหมดเลย เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ความคิดเห็นคนต่อมาครับมาบอกว่า ดูจากผลงานของผู้เล่นไทยแล้ว เวียดนามก็ได้แค่แต่งตัวลงไปวิ่งเล่นในสนามเท่านั้นแหละ มันน่าเบื่อมาก ความคิดเห็นคนต่อมาครับ เจอกับทีมระดับท็อป แต่ว่าเล่นได้ดีมาก ฉันคิดว่าชัชชุอรนั้นยังดีกว่ากาบีซะอีกนะ ความคิดเห็นคนต่อมาครับ ในวีคแรกๆพวกเขาทำคะแนนได้ดีนะ แต่หลังๆมานี้มันไม่ค่อยดีนัก อาจจะเป็นเพราะตัวเซตที่ไม่ดี ความคิดเห็นคนต่อมาครับมาบอกว่า ฉันคิดว่าอัจฉราพรดูเครียดในบางเกม แต่ก็สามารถกลับมาอยู่ในเกมได้ ส่วนอัจฉราพรก็โชว์ฟอร์มการเล่นได้ดี แม้ว่าหลังๆฟอร์มจะ drop ลงบ้าง แต่ก็ยังอยู่ในมาตรฐานของเธอ และความคิดเห็นคนต่อมาครับมาบอกว่า มารยาทของกองเชียร์ในสนามนั้นไม่ค่อยจะดีนัก ทุกครั้งที่ทีมเยือนเสิร์ฟบอล พวกเขามักจะส่งเสียงดังเพื่อทำลายสมาธิของนักกีฬา ความคิดเห็นคนต่อมาครับ การที่จะทำผลงานให้ดีในลีกต่างประเทศนั้นมันเป็นเรื่องยากนะ มันมีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อนักกีฬา สำหรับผู้เล่นของไทยนั้นเล่นได้ดีมาก ฉันได้ชมเกมของซาริเยอยู่ครั้งหนึ่ง ฉันเห็นชัชชุอรกระโดดตบได้น่ากลัวมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ แฟนๆเวียดนามติดตามวอลเลย์บอลของไทยมากไม่แพ้ทีมชาติของตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นคนต่อมาครับบอกว่า ทั้งสองคนคือตัวทำสกอร์ของทีมชาติไทยอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อไม่มีเหล่ารุ่นพี่แล้วก็ยังมีชัชชุอรและอัจฉราพร พวกเขายังคงเป็นทีมที่น่ากลัว ความคิดเห็นต่อมาครับ นักกีฬาของเวียดนามยังวนเวียนอยู่แต่ในลีกบ้านของตัวเอง ในขณะที่ไทยส่งออกผู้เล่นมากมาย และเมื่อไหร่เราจะตามพวกเขาได้ทัน ความคิดเห็นต่อมาครับมาบอกว่า จังหวะการกระโดดของชัชชุอรนั้นมันดูเป็นนักกีฬาระดับโปรมากๆ ความคิดเห็นคนต่อมาครับ อัจฉราพรอาจจะดูผอมบาง แต่เธอก็สามารถตบได้หนักเลยนะ ผู้เล่นของเวียดนามควรเรียนรู้จากผู้เล่นของไทยให้มากๆ ความคิดเห็นคนต่อมาครับมาบอกว่า ผู้เล่นไทยนั้นทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว แต่ดูเหมือนว่าชัชชุอรจะโดดเด่นกว่าอัจฉราพรนะ ในความคิดเห็นของฉัน ความคิดเห็นคนต่อมาครับมาคอมเมนต์ไว้ว่า ตอนนี้ฉันกลายเป็นแฟนคลับของซาริเยไปแล้ว ก็เพราะสองผู้เล่นไทยนั่นละฮ่าฮ่าฮ่าฉันดูทุกแมตช์การแข่งขันของซาริเย ความคิดเห็นคนต่อมานะครับ เป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ โดยมาคอมเมนต์ไว้ว่า ชัชชุอรในตอนนี้ยอดเยี่ยมที่สุดในบรรดาผู้เล่นดาวรุ่งของประเทศไทย ฉันชอบดูการเล่นของเธอ และฉันก็เป็นแฟนคลับของเธอด้วย และนี่ก็คือคอมเมนต์เพียงบางส่วนของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามนะครับ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับชัชชุอรและอัจฉราพร กับการไปเล่นลีกอาชีพในตุรกี เพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ